ทำไมไม่รู้ล่ะ ไอเหรียญโทเค็นเนี่ย ไอวัยรุ่นเนี่ยมันฟอกเงินกันทั้งโลกเลย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่ามีสื่อบางคนเจ้าของสื่อบางคนมึงเนี่ย ก็เคยติดดอยกับเหรียญโทเค็น แล้วคุณก็เอาเรื่องเหรียญโทเค็นเนี่ยไปฟอกเงิน แล้วหลังจากนั้นคุณก็พยายามหาทางเอาคนของคุณเข้าไปอยู่ในช่วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์พยายามเข้าเส้นทหาร จากนั้นปุ๊บมึงก็สะบัดบ๊อบออกไปพวกมึงอ่ะก็เล่นเหรียญโทเค็น เพราะฉะนั้นการที่พวกคุณมานั่งเชียร์ตูดไอ้นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนี้เพราะพวกมึงต้องการในการที่จะเอาเหรียญโทเค็นของมึงลงจากดอยใช่หรือไม่ ฉันไม่ได้เนมชื่อใครไม่ต้องร้อนตัวสื่อคนไหนก็ไม่ต้องร้อนตัว ไปรักษาโรคตับโรคไตซะสื่อคนไหนก็ไม่ต้องร้อนตัว ไม่ต้องร้อนตัวพวกคุณเนี่ยมันเป็นคนนิสัยใช้ไม่ได้ พวกคุณมันเป็นคนใช้นิสัยใช้ไม่ได้ นอกจากคุณ เอาครม.ทั้งปวง แอปพรูฟ ธุรกิจส่วนตัวธุรกิจครอบครัวโดยเอารัฐบาลเนี่ย การันตีเหรียญโทเค็นของคุณแล้วก็ระดมแมงเม่าซึ่งเป็นประชาชนที่ไม่รู้อีโนอีเน เอาเงินเก็บออกไปซื้อเหรียญโทเค็น ของรัฐบาลเพื่อหวังรวยเพื่อหวังถูกหวย คำถามก็คือนี่มันเป็นการเชิญชวนดึงแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ เป็นการสิ้นปัญญาของรัฐบาลแล้วคุณไม่มีทางในการที่จะฟื้นเศรษฐกิจคุณก็เลยคิดอะไรอีกเป็นตุเป็นตะเป็นตุเป็นตะไปใหญ่ ถ้าเกิดคุณเนี่ยจะมีการฟันนะคะเกี่ยวกับกองทุนต่างๆคุณใช้พันธบัตรแล้วรัฐบาลการันตีคุณขายพันธบัตรออกไป 4,000 ล้าน 5,000 ล้าน กองทุนละ 1,000 ล้าน 2,000 ล้าน 3,000 ล้าน 10,000 ล้าน นั่นเป็นการระดมทุนโดยที่รัฐบาลการันตีและถูกต้องตามกฎหมายคือพันธบัตร แต่นี่คุณทำในลักษณะคุณอ้างความทันสมัยคุณบอกว่า G token คุณอ้างว่าเหรียญโทเค็นก็เหรียญโทเค็น ยังไม่เป็นที่รองรับ ธนาคารแห่งประเทศไทยไปถามผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยสิยังไม่ได้เกษียณเนี่ยไปถามสิไปถามประธานธนาคารแห่งประเทศไทยสิ ว่าเหรียญโทเค็นที่มึงบอกว่า G token น่ะเป็นที่รองรับของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วหรือยังเป็นที่รองรับตามพระราชบัญญัติเงินตราของประเทศไทยแล้วหรือยังไอ G token ของมึงเนี่ยมันเป็นการรองรับจากประเทศอะไรเป็น G token ที่รองรับจากรัฐบาลอะไรและนี่ยังไม่นับกรณีที่จะ บอกว่าประเทศไทยจะเป็นฮับของพวกคอยพวกนี้เป็นฮับของดิจิตอลพวกนี้ เธอรู้ไหม ความคิดพวกนี้เนี่ยมันเป็นความคิดของเด็กฟอกเงิน อีพวกที่ คนรุ่นใหม่ รวยไวรวยเร็วด้วยเหรียญโทเค็นน่ะ ซึ่งมันไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทย และขณะเดียวกันเนี่ยมันเป็นการพวกแบบคนรุ่นใหม่รวยเร็ว เถ้าแก่ใหม่ รวยภายใน3 วันเนี่ยมันเหมือนคนฟอกหุ้นฟอกหวยฟอกบ่อน แล้วก็พวกเหมือนเป็นเหมือนพวกแบบ บ่อนการพนัน888 999อ่ะ นั่นก็คือพวกที่ฟอกโทเค็น เพราะฉะนั้น งานนี้นะคะ ประชาชนไม่เข้าใจเรื่อง G Token ค่ะเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีควรจะมีการแถลงข่าว ให้ชัดเจนว่า G Token ของคุณคือมีกฎหมายอะไรรองรับครม.เอากฎหมายอะไรมารองรับ กระทรวงการคลังเอากฎหมายอะไรมารองรับและนายกรัฐมนตรี เอากฎหมายอะไรมารองรับและอะไรที่จะทำให้ประชาชนสบายใจได้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับชายคาบ้านนายกรัฐมนตรี คุณจะไประดมเอาเงินสดของประชาชนมา 5,000 ล้าน โดยที่แปลงเงินสดของประชาชนเป็นเหรียญที่มีมูลค่าหรือเปล่ายังไม่รู้แต่มึงเอารัฐบาลของประเทศไทยไปการันตี เหรียญทองดำเหรียญหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ผิดกฎหมายดิฉันไม่ได้หมายความว่าดิฉันจะต้องมานั่งคัดค้านอะไรทุกเรื่องแต่เรื่องนี้คุณไปศึกษาให้ดีมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายพระราชบัญญัติ เงินตราและไปสอดรับกับกรณีที่คุณคิดทำการใหญ่นั่นคือจะเอาประเทศไทยเป็นสถานที่ฟอกเงินนอกจากหวยบ่อนซ่องคาสิโนที่คุณผลัก คุณกำลังจะทำประเทศไทยโดยที่คุณบอกว่าที่นี่จะกลายเป็นฮับของเหรียญคอยทั้งหลายฮับของดิจิตอลทั้งหลาย ทำไมประเทศจีนสีจิ้นผิงซึ่งเก่งกว่าเธอมากเขาไม่ประกาศว่าประเทศจีนจะเป็นฮับของดิจิตอล ทำไมเขาไม่ประกาศ เธอสงสัยไหมว่าทำไมประเทศจีนซึ่งใหญ่มาก ทำไมเขาไม่ได้ประกาศว่าประเทศจีนจะเอา เหรียญดิจิตอลเหรียญคอยทั้งหลายเนี่ยไปเป็นอัตราแลกเปลี่ยนภายในประเทศจีนทำไมเขาไม่ประกาศวะเขาเก่งกว่ามึงตั้งเยอะ เขาพรรษาใหญ่กว่าพวกมึงตั้งเยอะ ทำไมเขาไม่ประกาศ เป็นเพราะว่าเขายังไม่ได้มั่นใจกับเหรียญคอยใดๆสินทรัพย์ทางด้านดิจิทัลพวกนี้จะเป็นสถานที่ฟอกเงินของใครหรือเปล่าจีนกำลังระมัดระวังอยู่ใช่หรือไม่เขาจึงไม่ได้ประกาศเขาจึงไม่ได้ทำแต่ตอนนี้นอกจากคาสิโนหวยบ่อนซ่องแล้ว ซึ่งจะเป็นแหล่งของการฟอกเงินใหญ่จากนั้นเธอก็จะมาทำเรื่องคอยเรื่องดิจิตอล หลังจากที่เธอแจกดิจิตอลไม่ได้ให้ประชาชน จากนั้นเธอก็จะพยายามทำและเธอก็เอารัฐบาลไปการันตีเรื่อง G Token ดิฉันตั้งหลักให้กับทุกๆคนก่อนนะคะ ใครก็ตามแต่ที่จะไปซื้อ G Token ทุกคนต้องเข้าใจว่าไม่ใช่เงินบาทนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ธนบัตรนะคะทุกคนต้องเข้าใจว่าคุณจะไม่สามารถเก็บ พอร์ตอยู่ในมืออะไรเลยนอกจากพอร์ตที่มันอยู่ในอากาศ คุณจะไม่มีหลักฐานอะไรเลย นอกจากโทรศัพท์ของคุณที่มีพอร์ตของคุณอยู่ในลอยในอากาศ แล้วถ้าเกิดคุณไม่เอารหัสของคุณในโทรศัพท์ให้กับใคร หรือคุณตุยไปก็จะไม่ใช่สามารถว่าจะเป็นมรดกตกทอดกับลูกหลานได้ เพราะอะไรลูกหลานไม่สามารถที่จะเข้ารหัสได้ อันนั้นก็อยู่ในอากาศนะคะ ไม่สามารถที่จะตกเป็นมรดกของใครได้ มันคือ G token ก็คือเป็นเหรียญโทเค็น แล้วถ้าเกิดมันราคาตกจนเป็นศูนย์คุณก็เอาอะไรออกมาไม่ได้ค่ะ คุณพี่พอจะเข้าใจใช่ไหมคะ ดังนั้น ดิฉันจึงแจ้งเตือนประชาชนนะคะว่า G token ของอีตุ้งติ้งสดิ้งสีขี้หมาหมกเนี่ย มันกำลังหมกเม็ดอะไรอยู่ดิฉันยังไม่ทราบ แต่ดิฉันกล้าพูดว่านี่มันผิดกฎหมายพรบเงินตรา และนอกจากจะผิดกฎหมายพรบเงินตราแล้ว มันก็ยังทำให้ประชาชนเนี่ยซึ่งจะเป็นแมลงเม่าบินเข้ากองเพลิง ทุกคนสามารถตัดเรื่อง G token ที่ดร.มัลลิกาอธิบายไปลง TikTok ของทุกคนได้เลยทันทีนะคะ ดิฉันขออนุญาตนะคะ เมื่อสักครู่เป็นเรื่องที่1สามารถย้อนตัดกลับไป10นาทีที่แล้วย้อนตัดกลับไปค่ะ ได้เลยนะคะ ตัดแล้วก็เผยแพร่ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ จัดไปค่ะ เหมือนการปั่นกองทุนวายุภักษ์เป๊ะ เป๊ะค่ะ เป๊ะค่ะ อีกองทุนวายุภักษ์ก็เป็นกองทุนที่พ่องตั้งขึ้น จากนั้นก็ปั่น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  จนป่านนี้แล้วกองทุนวายุภักษ์เนี่ย มีมูลค่าเท่าไหร่ ใครซื้อไปเท่าไหร่ ปั่นหุ้นไปแล้วอย่างไรแล้วเอาออกไปแล้วหรือยัง ยังไม่มีใครทราบเลยนะคะ ยังไม่อัปเดตเลยนะคะ กองทุนวายุภักษ์เจ๊งบงค่ะ ใครมีเงินเยอะ เก็บไว้ในธนาคารค่ะ อย่างน้อยที่สุดก็ยังได้เครดิตของธนาคารรัฐธนาคารนั้นและก็ธนาคารนี้ อย่างน้อยที่สุดนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ก็คือเอาไปลงทุนซื้อทองเก็บค่ะ เพราะว่าทองคือสิ่งที่สามารถเป็นอัตราแลกเปลี่ยน เป็นสิ่งแลกเปลี่ยนได้เป็นสากลโลกค่ะ และทองไม่มีวันตกมันขึ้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 นค่ะ มันสามารถการันตีเหมือนกับกรณีที่หลวงตาบัวเอาทองไปการันตีความมั่นคงของประเทศนั่นแหละค่ะ หรือถ้าเกิดคุณไม่คิดในการที่จะเอาไปลงทุนอะไรเลย เก็บค่ะ เก็บค่ะ เก็บพอร์ตไว้ในแบงก์เก็บเงินสดไว้ก็ยังดี ไม่ต้องเอาไปซื้อหรอกค่ะ G token นะคะ เพราะเหรียญโทเค็นเท่ากับว่าเงินบาทของคุณไปแลกกับเหรียญอะไรก็ไม่รู้ จากนั้นปุ๊บถ้าเกิดมันเจ๊งคือเจ๊งเลยนะคะ ดิฉันเพียงแค่ให้ความรู้กับประชาชนให้ตื่นรู้ ดิฉันไม่ได้ขัดขวางนโยบายอะไรของรัฐบาลนะคะ และดิฉันก็ไม่ได้พูดผิด รัฐบาลรู้ตัวไหมคะ ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันผิดจากพรบการเงินการคลังหรือไม่ และมันผิดจากพรบเงินตราหรือเปล่า ดิฉันสงสัยว่ามันไม่ถูกต้องตามพรบเงินตรา เพราะฉะนั้นดิฉันมีสิทธิ์ในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็วิจัยและสร้างความตื่นรู้ให้กับประชาชนถูกต้องไหมคะ ค่ะ
อนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะคะ การ อนุมัติ วิธีการกู้เงินนะคะ โดยการออก โทเค็นดิจิทัลของรัฐบาลนะคะ government token นะคะคือเรียกว่า G token นะคะ
มาแล้วครับ การระดมทุนรูปแบบใหม่ของทางรัฐบาล นั่นก็คือ government
พิธีกรคนนี้ของ TNN ไม่ต้องฟัง ทำไมล่ะ อุ้ยพูดทุกคลิป อวยรัฐบาลทุกคลิป เป็นช่องประชาสัมพันธ์รัฐบาล แต่กรณีระดมทุนโดยเหรียญโทเค็น เป็นครั้งแรกของโลกจริงๆ จริงๆค่ะเป็นครั้งแรกของโลก ขนาดอีนายกรัฐมนตรีมันพูดถึงเรื่อง G token มันยังไม่มั่นใจในการอ่านสคริปต์มันเลย มันยังไม่เข้าใจเลย มันยังไม่เข้าใจเลย พิธีกรอ่าน G token มาแล้วครับอีตัวพิธีกรยังไม่เข้าใจอีเรื่อง G token เลย นายกรัฐมนตรีเอา iPad หยิบขึ้นมาอ่าน กลืนน้ำลายไป3อึก เหนียวติดคออยู่ ยังไม่เข้าใจคำว่า G token เลย มันมานั่งเล่าให้ประชาชนฟัง พอนักข่าวถามก็อึกอักอึกอักแล้วก็ตอบไม่ได้ด้วย มีประเทศไหนที่เขาทำกัน ที่เอารัฐบาลไปค้ำประกันเหรียญ G token เหรียญโทเค็น มีประเทศไหนที่เขาค้ำประกันโทเค็นคะ โทเค็นมีทั้งโลกเนี่ยประมาณเป็นล้านล้านสกุล มีเป็นล้านล้านสกุล แต่มึงเป็นรัฐบาลเดียว ที่ปรากฏว่าเอา government คือรัฐบาลไทย ไม่ใช่ของพ่อของแม่มึงด้วย ไปค้ำประกันเหรียญโทเค็นเป็นรัฐบาลเดียวในโลก ที่เอาเงินสดจากประชาชน ระดมเพื่อไปซื้อเหรียญโทเค็นซึ่งลอยอยู่ในอากาศ ขนาดอ่านมึงยังน้ำลายเหนียวอ่านผิดอ่านถูกขออ่านใหม่อยู่เลย อะไรที่เป็นประสบการณ์ อะไรที่เป็นความรู้อะไรที่เป็นความสามารถ ตรรกะวิบัติ